สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครู Donut นะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้ในหน่วยกลางวันและกลางคืน เก่งมากเลยค่ะ เมื่อวานเราเรียนรู้เรื่องอะไรกันคะเด็กๆจำได้ไหมนะ เรื่อง ลักษณะของดวงอาทิตย์เก่งมากเลยค่ะ เอ๊ะแล้ววันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆเรื่องอะไรนะ ก่อนอื่นคุณครูจะพาเด็กๆ ไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงกันก่อนนะคะ Donut จะมีท่ามาให้เด็กๆ ทั้งหมด 3 ท่านั่นเองค่ะ ท่าที่ 1 ให้เด็กๆเอามือ จับหัว ท่าที่ 2 ให้เด็กๆเอามือจับไหล่ และท่าที่ 3 ให้เด็กๆปรบมือแบบนี้เดี๋ยวคุณครู Donut ทำให้ดู 1 รอบก่อนนะคะ จับหัว จับไหล่ ปรบมือไหนลองทำพร้อมกัน 1 รอบค่ะ จับหัว จับไหล่ ปรบมือ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ
ดวงจันทร์ทอแสงนวลผ่องอยู่บนฟ้า อยู่ในนภาส่องแสงงามตา ดูสุขสดใสสมเป็นแสงจันทรา ช่วยส่องลงมาให้กระทบพื้นดิน เธอนั้นอยู่สูงไม่อาจเอื้อมมือคว้า แค่มองด้วยตาก็รู้สึกชื่นใจ ฉันอยากจะรู้ว่ามีใครคอยอาศัย กระต่ายใช่ไหมดังคำเล่านิทาน เธอคงไม่เหงาเพราะมีดาวคอยล้อม เธอคงพักนอนตอนกลางวันใช่ไหม เธอจะกลัวไหมฟ้ามืดมัวคลื่นไป ไม่ต้องกลัวฉันจะส่งแรงใจไปให้เธอ
ลำดับต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเล่นเกมกัน เกมนี้มีชื่อเกมว่าถ่ายภาพปริศนานั่นเองค่ะ ไปเริ่มเล่นกันเลย
เกมถ่ายภาพปริศนา คุณครูจะมีช่องให้เด็กๆทั้งหมด 4 ช่อง จากนั้นนะคะ เราจะมาเปิดทีละ 1 ช่องพร้อมๆกัน และให้เด็กๆช่วยกันทายนะ ว่าภาพนี้เกี่ยวกับอะไร เรามาเปิดช่องที่ 1 พร้อมๆกันนะคะ ต่อไปช่องที่ 2 ต่อไปเราจะเปิดช่องที่เท่าไหร่คะเด็กๆ ช่องที่ 3 นั่นเอง ช่องสุดท้ายที่เราจะเปิดเป็นช่องหมายเลข 4 อู้ภาพนี้เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆ
จากภาพเมื่อกี้เป็นภาพอะไรนะ โอ้ เด็กเก่งมากเลยค่ะ เด็กผู้ชายกำลังใช้กล้องส่องทางไกลส่อง ดวงจันทร์ใช่ไหมเด็กๆเคยเห็นไหมคะ แล้ววันนี้นะคะ คุณ Krudonut ก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องดวงจันทร์ และลำดับต่อไป คุณครูมีนิทานมาให้เด็กๆได้รับชมและรับฟังกันนะคะ แต่เด็กๆต้องจับใจความจากนิทานด้วยนะ ไปชมนิทานพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรื่องนอนแล้วนะ พระจันทร์ ค่ำแล้วลูกจ๋าถึงเวลานอนแล้วจ้า
ขอเล่นต่ออีกหน่อยนะฮะแม่
เด็กน้อยยังเล่นเพลิน คุณแม่จึงย้ำว่า อีกแป๊บเดียวเท่านั้นนะ
ครับ
พระจันทร์กลมดิกเห็นเด็กน้อยยังไม่ยอมนอนจึงถามว่า ทำไมหนูยังไม่นอนล่ะจ๊ะ เด็กน้อยวิ่งไปตอบไปว่า
ผมยังไม่ง่วง อยากเล่นสนุกทั้งวัน ไม่อยากให้มีเวลากลางคืนเลย มันมืด น่ากลัวสุดๆ
พระจันทร์ยิ้มสวยบอกว่า
ถ้าไม่มีเวลากลางคืน หนูก็จะไม่ได้พบฉัน และไม่เห็นดาวระยิบระยับด้วยนะ
เด็กน้อยหยุดวิ่งเดินไปที่ระเบียง
ได้เห็นพระจันทร์สวยกับดาวน่ารักก็ดีนะ แต่กลางคืนยังมีเสียงร้องแปลกๆดังตลอดเลยล่ะ
หนูลองฟังดูดีๆสิจ๊ะว่าเสียงอะไร พระจันทร์เอ่ยชวน จุ๋งจุ๋ง จุ๋งจุ๋ง จิ๊ดจิ๊ด จิ๊ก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  ปู้ บู้ จุ๋งจุ๋งคือเสียงร้องของนกตบยุง คลิกคลิกคือเสียงจิ้งหรีดกรีดปีกเป็นเพลง จี๊ดจี๊ดคือเสียงของหนูนาตัวน้อย ส่วนนกฮูกตาโตร้องเสียงดังปู้ปู้ เด็กน้อยตั้งใจฟังเสียงแปลกๆของบรรดาสัตว์กลางคืน
อ๋อ เป็นเสียงของพวกเธอนี่เอง แล้วทำไมพวกเธอไม่ต้องนอนล่ะ
เด็กน้อยสงสัย
พวกเราจะออกหากินในเวลากลางคืน และจะนอนหลับในตอนเช้าจ้า
นกฮูกตอบ พระจันทร์เล่าว่าเวลากลางคืนมีเพื่อนสัตว์อีกมากมายกำลังนอนหลับด้วยความสุขในท่าทางต่างๆกันทั่วทุกแห่ง ตรงนั้นม้าลายยืนหลับโยกเยกไปมากลางทุ่งหญ้ากว้าง ตรงโน้นฝูงเพนกวินนอนหลับซบกันเป็นกลุ่มท่ามกลางหิมะหนาวเย็น ในป่ากว้าง ช้างนอนกรนเสียงดังลั่นป่า แม่จิงโจ้นอนหลับพร้อมกับกอดลูกน้อยในกระเป๋าหน้าท้อง สล็อตห้อยโหนหลับเพลิดเพลินใจ หมีขี้เซานอนจำศีลนานนับเดือน นกนางแอ่นซุกกายหลับในรังบนหน้าผาสูง โคอาล่าไม่มีรังนอนกอดกิ่งไม้หลับฝันดี เด็กน้อยฟังเพลินเริ่มง่วงตาปรือจึงเดินไปนอนบนเตียงนุ่มๆ พระจันทร์และเพื่อนสัตว์เฝ้ามองเด็กน้อยนอนยิ้มอย่างมีความสุข
ขอกฟี ขอกฟี ขอกฟี
คุณแม่เดินกลับมาเห็นลูกน้อยนอนหลับสนิทก็ชื่นใจ คืนนี้ลูกแม่น่ารักจัง นอนหลับเองได้แล้ว ราตรีสวัสดิ์จ้าลูกรัก
ในนิทานเด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ คุณค Krudonut คิดว่าเด็กๆต้องเห็นเหมือนกันแน่ๆเลย ว่าเด็กชายคนนั้นกำลังคุยกับใครคะกำลังคุยกับ ดวงจันทร์ดวงสีเหลืองใหญ่ๆใช่ไหมเอ่ย เอ๊ะแล้วดวงจันทร์เกิดขึ้นในเวลาไหนคะเด็กๆ เกิดขึ้นในเวลา กลางคืนนั่นเองเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมว่าดวงจันทร์เนี่ยเกิดขึ้นในเวลากลางคืน แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าดวงจันทร์เนี่ยมีรูปร่างลักษณะอย่างไร
คุณครูได้นำรูปภาพที่เสมือนจริงมาให้เด็กๆได้รับชมกันนะคะ นี่คือลักษณะของดวงจันทร์ มีรูปร่างเป็นทรงกลมนั่นเองค่ะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าดวงจันทร์เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่รูปทรงวงกลมอย่างเดียวนะ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่ามีปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรม จึงทำให้รูปทรงของดวงจันทร์เนี่ยเปลี่ยนไปนั่นเองค่ะ
เป็นไงกันบ้างเอ่ย เด็กๆได้เห็นรูปร่างรูปทรงของดวงจันทร์แล้วใช่ไหมว้าดวงจันทร์ที่เด็กๆเคยเห็นคะเด็กๆลองดูซิพอถึงเวลากลางคืนเนี่ยเด็กๆเห็นดวงจันทร์เป็นรูปร่างอย่างไร อย่าลืมไปสังเกตกันนะคะ ที่มอบหมายในวันนี้นะคะ 1. ให้เด็กๆทำกิจกรรมศิลปะนะคะ ก็คือให้เด็กๆฉีกตัดปะรูปดวงจันทร์ ให้นำกระดาษที่เหลือใช้ที่อยู่ในบ้านของเรานะคะ มาฉีกตัดปะตรงนี้และนำกาวมาทาก่อนนะคะเด็กๆ จากนั้นนำกระดาษ มาแปะตรงดวงจันทร์แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม จากนั้นเขียน คำว่ากลางคืนมาให้คุณครูด้วยนะคะ งานมอบหมายงานที่ 2 นะคะ บันทึกการเรียนรู้ วันนี้คำว่า moon ไหนเด็กๆออกเสียงพร้อมกันสิคะ moon M O O N moon แปลว่า ดวงจันทร์ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มห้องเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณค Krudonut ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย